สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2566 กับผมรณกร เอี่ยมคำชัย และทีมข่าวบุญ News นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Boonnews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ก่อนที่เราจะมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการสร้างบุญสร้างบารมีของพวกเราทุกๆคนครับ โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ในบทที่ว่า บุญยิ่งนึกถึงยิ่งโตขึ้นเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสอดละเอียดเข้ามาในกลางผ่านกลางวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ที่ดำมืด ค่อยๆแก้ไป เก็บไปเรื่อยๆ ยิ่งนึกถึงบุญยิ่งทำบุญยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง บุญยิ่งเติมมาอีก หนักเข้าหนักเข้าจะต่อเชื่อมกันได้สนิท ความมืดในกลางกันหธรรมหรือธรรมดำจะค่อยๆจางไป ในที่สุดก็สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ บุญก็เชื่อมต่อกันสายสมบัติจะมาเชื่อมเรา เราจะปลอดโปร่งใจ สบายอกสบายใจ เริ่มกินได้ถ่ายสะดวกนอนหลับสนิทคิดอะไรได้ปลอดโปร่งพูดอะไรจะมีคนเชื่อถือทำอะไรก็สำเร็จ สมบัติจะไหลมาเทมาเหตุการณ์ที่ดีๆจะเริ่มมาหาตัวเรา คนดีๆเข้ามาหา บุญจะช่วยดูดสมบัติเข้ามา โอวาทหลวงพ่อธัมมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาตามระลึกนึกถึงบุญกุศลนะครับแล้วก็จะเป็นทางมาแห่งบุญจากปตานุโมทนามัยบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญครับข่าวสารงานบุญแรกนะครับกองริ้วขบวนสำนักสัทธาภิบาลวัดพระธรรมกายจัดพิธีทอดผ้าป่าริ้วขบวนเพื่อสนับสนุนงานริ้วขบวนในงานบุญต่างๆเนื่องในวาระครบรอบ 3 ปีกองริ้วขบวนสำนักสัทธาภิบาลครับ เมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ณ ระเบียง 6 สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ทางกองริ้วขบวนสำนักสัทธาภิบาล ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า เนื่องในวาระครบรอบ 3 ปีกองริ้วขบวน และเพื่อสนับสนุนทีมงานริ้วขบวนในงานบุญต่างๆ ซึ่งตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ ทางกองริ้วขบวนได้รับใช้งานพระพุทธศาสนา ภายในงานมีผู้มีบุญจำนวนมากทีเดียวครับ ที่มาร่วมประกอบบุญญกริยา กิจกรรมงานบุญเริ่มต้นด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญ คณะศรัทธาสาธุชน คณะท่านประธานรองผ้าป่าจำนวน 8 คณะ พร้อมทั้งด้วยริ้วขบวนของท่านประธานใหญ่ พร้อมด้วยคณะประธานใหญ่ทอดผ้าป่า คือกัลยาณมิตรสิริรัตน์ กัลยาณมิตรจันทนา พงษาเจริญนนท์และครอบครัว ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี บรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้เมตตาเดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ ก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล ก่อนที่กัลยาณมิตรสิริมนต์และกัลยาณมิตรจันทนาพงษาเจริญนนท์จะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นคณะสงฆ์ได้เมตตาพิจารณาผ้าป่าณเบื้องหน้าศูนย์กลางพิธี หลังจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายตั้งแต่กล่าวคำถวายไทยธรรม กล่าวคำถวายคิลานเภสัชริยารักษาโรค กล่าวคำถวายยานพาหนะ กล่าวคำถวายดอกไม้ และนำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้คณะท่านประธานผ้าป่านะครับได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่พระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ หลังจากนั้นคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญได้ร่วมกันน้อมถวายดอกไม้เครื่องไทยธรรม และยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในบุญ ในการสร้างบุญญกริยาที่เกิดขึ้นจากทานามัย คือบุญที่สำเร็จด้วยการให้ทาน สำหรับทีมงานริ้วขบวนนะครับ นับได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่องานพระพุทธศาสนา เพราะทุกกิจกรรมงานบุญต่างๆของทางวัดพระธรรมกาย จะต้องมีทีมงานริ้วขบวนนำหน้าทุกกิจกรรม เพื่อเป็นการยกย่องพระรัตนตรัย และเพื่อความสงบเสงี่ยมเรียบร้อยและสง่างาม สร้างความศรัทธาให้บังเกิดขึ้นแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง และการรับบุญทำหน้าที่อาสาสมัครแผนกริ้วขบวนในพิธีกรรมงานบุญต่างๆของทางวัด จะมีอานิสงส์โดยย่อคือ เกิดในภพชาติต่อไป ก็จะมีขบวนติดตามไปในทุกหนแห่ง และเมื่ออยู่ในเทวโลก ก็จะมีขบวนกองเกียรติยศติดตามไปอย่างสง่างาม จะได้เข้าถึงฐานะอันสูงส่ง อยู่ในตระกูลสูง เพราะริ้วขบวนนี้เป็นการยกย่องพระรัตนตรัยครับ
ก็เป็นอาสาสมัครริ้วขบวนมาปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วค่ะ ในความภาคภูมิใจนะคะ ก็จริงๆปลื้มใจกับการทำหน้าที่อาสาสมัครค่ะ ไม่ว่าจะส่วนงานไหนในวัดก็รู้สึกว่าอาสาสมัครคือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ แต่สำหรับอาสาสมัครริ้วขบวนค่ะ ก็คือเป็นเบื้องหลังของภาพงานบุญงานทุกๆงานของวัดพระธรรมกายค่ะ เราจะเห็นอาสาสมัครริ้วขบวนในการอัญเชิญต่างๆนะคะ ก็คือเป็นการยกย่องพระพุทธศาสนา ตัวดิฉันเองก็รู้สึกมีความปลื้มแล้วก็ภาคภูมิใจมากค่ะ ในวันนี้ที่ได้ตั้งใจมาเป็น ประธานพระป่าริ้วขบวน ก็อยากได้บุญใหญ่ในครบรอบ10 ปีที่เรามาทำหน้าที่อาสาสมัครริ้วขบวนนะคะ เติมแรงกายเติมแรงใจให้กับทีมงานค่ะ แล้วก็อาสาสมัครที่ได้มารับบุญก็รู้สึกว่าตรงส่วนนี้ค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราได้บุญกับทุกๆคนทุกๆงานในวัดพระธรรมกายเลยค่ะ หนูเองก็มีความปลื้มมากๆเลยที่วันนี้ตัดสินใจรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ บรรยากาศงานวันนี้มันเต็มไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคี แล้วก็ความปลื้มปิติค่ะ ที่ได้เห็นทั้งอาสาสมัครทั้งผู้มีบุญนะคะ ที่รู้สึกอนุโมทนาร่วมอนุโมทนาแล้วก็มาร่วมพิธีทอดพระป่าค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่วันนี้ได้มาเป็นประธานนะคะพระป่าของปีนี้ก็คือความตั้งใจก็คือเราอยาก เอาบุญใหญ่ให้ครอบครัวค่ะ คืออยากเอาบุญใหญ่ให้อาม่าแล้วก็เอาให้แม่ให้คุณยายนะคะแล้วเราก็รับบุญกับริ้วขบวนมานานเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะสนับสนุนงานตรงนี้อย่างเต็มที่เต็มกำลังคือเมื่อก่อนเราอาจจะสนับสนุนกำลังกายอะไรเงี้ยตอนนี้พอเรามีกำลังทรัพย์ขึ้นมาเราก็ยิ่งอยากจะทำให้มันครบแล้วก็ให้มันปลื้มอะค่ะเป็นผังติดตัวไปจริงๆริ้วขบวนเป็นกองที่ใช้ทั้งกำลังกายแล้วก็กำลังทรัพย์ในการทำเนี่ยค่ะเยอะเพราะว่าเราทำงานเบื้องหลังทุกอย่างเลยค่ะทุกงานบุญเราไม่ปฏิเสธเลยแล้วก็งานเบื้องหน้าด้วยค่ะ
โดยส่วนตัวเมเม่เนี่ยเมเม่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาจะไปทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยมีใครสนับสนุนเท่าไหร่ในระยะแรกๆนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราขาดทางด้านนี้ เราก็ต้องมาเติมบุญทางด้านนี้นะคะ ก็เลยเลือกนะคะที่จะมารับบุญนะคะ อยู่ในอาสาสมัครนะคะ ในกองริ้วขบวนนะคะ ซึ่งจะทำให้เมเม่เองนะคะ ก็ได้บุญที่จะไปไหนก็จะมีแต่คนคอยต้อนรับนะคะ ไปไหนก็จะมีแต่คนคอยช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นประกอบเหตุอย่างไรนะคะ เราก็จะได้รับผลแบบนั้นนะคะจึงเป็นอะไรที่เมเม่ภูมิใจ แล้วก็มีเวลาก็จะมารับบุญที่กองอาสาสมัครริ้วขบวนค่ะสำหรับวันนี้นะคะรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ที่สาธุชนทุกๆท่านนะคะ ให้การต้อนรับแล้วก็ให้ร่วมบุญนะคะ กับกองริ้วขบวนในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นกองบุญที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราชาวอาสาสมัครริ้วขบวนนะคะ ก็จะต้องมีปัจจัยในการใช้ในกองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆนะคะ รวมไปถึงค่าอาหารหรือว่าค่าต่างๆนะคะ มันมีค่าใช้จ่ายของกองอยู่นะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนด้วยนะคะ มันเป็นกองบุญที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่ากองบุญของริ้วขบวนนะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นการเชิดชูเกียรติพระรัตนตรัยนะคะ ผู้ที่ร่วมบุญมานะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเกียรตินะคะ นั้นเช่นเดียวกันนะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
หยาดเหงื่อที่หลั่งต่างกลั่นเป็นบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับอาสาสมัครผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของงานพระพุทธศาสนาทุกท่านครับข่าวสารงานบุญต่อไปครับไปกันที่กิจกรรมงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในภาคเหนือกันบ้างนั่นคือธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงธุดงคสถานล้านนาครับ ภายในงานพระอาจารย์บุญช่วยจันโทภาโสพร้อมด้วยคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีณสภาธรรมกายล้านนานำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมพร้อมกับศูนย์กลางพิธีวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ทั้งยังได้ร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ทุกๆต้นเดือน โดยจะมีการน้อมนำภัตตาหารอันประณีตน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ในพระนิพพาน โดยทางธุดงคสถานล้านนาจะได้จัดพิธีบูชาข้าวพระไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีด้วยเช่นเดียวกัน โดยทุกท่านได้หลับตารวมใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญกุศล เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับในช่วงภาคบ่ายทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันในการประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบำรุงธุดงคสถานล้านนาโดยครอบครัวศรีสว่างเป็นประธานทอดผ้าป่า โดยมีนายแพทย์พานุเมธและคุณกล้าตะวันศรีสว่างนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชหรือยารักษาโรคโดยกัลยาณมิตรสายพินสุขันธานำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายอาสนะบรรลุธรรมโดยมีกัลยาณมิตรปราณีอารีมิตรนำกล่าวคำถวายครับ พิธีถวายรัตนบุปผาบูชาพระรัตนตรัยโดยมีกัลยาณมิตรกุลนิดาดาวนภาสิรินำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับโดยมีนายแพทย์วัชระแพทย์หญิงอาริวัลย์สมหวังประเสริฐนำกล่าวครับ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายดอกไม้พานรัตนบุปผาและเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนทุกท่านร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมบุญทอดผ้าป่าและประกอบบุญญกริยาจากการบูชาข้าวพระรวมไปถึงในการร่วมทุกๆบุญกับทางธุดงคสถานล้านนา จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับคือพระอาจารย์บุญช่วยจันโทภาโส ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลีเป็นลำดับสืบต่อไปต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกกิจกรรมงานบุญของธุดงคสถานล้านนาครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับมาที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในทางภาคใต้ของผืนแผ่นดินไทยกันบ้างนั่นคือจังหวัดนราธิวาสครับที่ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระประจำเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 3 กันยายนนะครับ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระสมุสุชยามุนิเศรษโถ เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนราธิวาส และประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสเป็นประธานสงฆ์ นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระผ่านทางสถานี GBN นะครับ และร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยพิธีบูชาข้าวพระเป็นงานบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เพื่อให้สาธุชนได้มีโอกาสมาร่วมกันสั่งสมบุญกุศล หลังจากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้ให้พรเป็นภาษาบาลีนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทุกท่านก็ต่างตั้งจิตอธิษฐานตามใจปรารถนาที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 และก็ร่วมกันระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันสั่งสมในวันนี้ มีการถวายเครื่องไทยธรรมที่ด้านหน้าอาสน์ด้วยนะครับ โดยณศูนย์อบรมเยาวชนนราธิวาสแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมงานบุญทั้งการทำทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาของผู้มีบุญในจังหวัดนราธิวาสด้วยครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างครับ โดยคณะพระอาจารย์และก็ทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา จัดกิจกรรมค่ายศีลธรรมให้แก่นักเรียนจากโรงเรียนประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระอาจารย์พานุมาตรปัจโชโตจากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา และวิทยากรพิเศษจากศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้จัดกิจกรรมค่ายศีลธรรมให้แก่นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยภายในงานนะครับได้มีการเปิดการอบรม และก็ให้ร่วมกิจกรรมสันทนาการหล่อหลอมความสมัครสมานสามัคคี ร่วมกันนั่งสมาธิ และรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อ การไม่ละเมิดศีล 5 ข้อ ก่อนที่จะได้ดูสื่อวิดีทัศน์ โทษของการผิดศีลข้อ 3 สำหรับการอบรมในครั้งนี้คณะพระอาจารย์และทีมงานได้สอดแทรกวัฒนธรรมชาวพุทธ อีกทั้งพระอาจารย์ยังได้อบรมศีลธรรม เพื่อให้นักเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความรู้ความเข้าใจในการทำความดีและเว้นความชั่ว เพราะการปลูกฝังสิ่งที่ดีงามให้เด็กๆตั้งแต่เยาว์วัย ถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เด็กๆเหล่านี้ เติบโตเป็นคนเก่งและดีของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป และก่อนจบการอบรมทีมงานยังให้น้องๆได้ทำ Mind Mapping ครับซึ่งเป็นผังกระบวนความคิดเพื่อสรุปเนื้อหาจากการอบรม พร้อมทั้งได้นำมาเสนอให้แก่เพื่อนๆเพื่อรับทราบข้อมูลที่แต่ละคน เป็นการแชร์ริ่งนะครับหรือการแบ่งปันประสบการณ์จากการอบรมร่วมกันซึ่งถือว่าทำให้น้องๆได้มีโอกาสฝึกทักษะในการเขียนกระบวนผังความคิดผ่านทาง Mind Mapping ซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศแล้วก็ในเมืองไทยในปัจจุบันนี้ครับ มากันที่ข่าวสารงานบุญจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับนั่นก็คือจังหวัดอำนาจเจริญโดยสถานศึกษา หรือโรงเรียนต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญครับได้เข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกครับ นักเรียนจากสถานศึกษาในจังหวัดอำนาจเจริญนะครับได้พร้อมใจกันเข้าร่วมโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกโดยผู้นำบุญในจังหวัดอำนาจเจริญได้ช่วยกันทำหน้าที่เชิญชวนคณะคุณครูและนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมโครงการ โดยทีมงานได้นำนักเรียนทุกคนนั่งสมาธิด้วยกายที่สบายและก็ใจที่สบายครับอารมณ์ผ่อนคลายใจใสใจสบายทีเดียว โดยก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกสถานศึกษาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะผู้บริหารสถานศึกษาตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการจากทุกโรงเรียน ได้สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิ เพราะสมาธิเป็นเรื่องสำคัญและเมื่อนักเรียนได้ร่วมกันนั่งสมาธิแล้วก็จะส่งผลให้ทุกคนมีสติและมีสมาธิกับการเรียนมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับการร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิในครั้งนี้จะเป็นแบบอย่างในการสร้างความดีสร้างสันติภาพและสันติสุขให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และยังมีการร่วมกันบันทึกสถิติระดับโลกหรือ Guinness World Record ด้วยนั่นเองครับก็อนุโมทนาบุญกับน้องๆนะครับที่มาร่วมสร้างสันติภาพโลกเป็น1ใน1ล้านคนผ่านทาง Meditation for Peace นั่นเองครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News วันนี้จะนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่สหรัฐอเมริกากับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายปาล์มบีชครับได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายปาล์มบีชครับ ที่ปาล์มบีชนะครับภายในงานพระอาจารย์พระมหาสิริกรชัยกิติเมโทเจ้าวาดวัดพระธรรมกายปาล์มบีชท่านประธานสงฆ์ นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และมีพิธีจุดประทีปบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ภายในงานนะครับท่านประธานคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคหนุนและกัลยาณมิตรมาลีแดง จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัด โดยมีกัลยาณมิตรสายใจสุริยชัยและกัลยาณมิตรวุฒิชัยติมุลาเป็นประธานนำกล่าวคำถวายครับ ทางด้านกัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีได้ร่วมกันทอดผ้าป่าด้านหน้าอาสน์ จากนั้นนะครับยังได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าเนื่องในสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์และกัลยาณมิตรพวงชมพูแก้วหอมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญทิพยบุปผา โดยมีกัลยาณมิตรอิสระพงษ์สามหมอและกัลยาณมิตรอัครพักทรานส์เป็นประธานนำกล่าวครับ ทางด้านกัลยาณมิตรสมบูรณ์นาคนนท์และกัลยาณมิตรจามรพงษ์ปลื้มปิติชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ ส่วนกัลยาณมิตรมาลีแดงเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยด้วยความปลื้มปีติใจในบุญอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ปาล์มบีชนะครับสหรัฐอเมริกาครับ ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับไปต่อกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลครับเป็นกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดครับ ที่ซีแอตเทิลนะครับภายในงานพระอาจารย์ได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยผ่านบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสวดมนต์บทรัตนสูตรนะครับและสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ ก่อนที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีทิพยบุปผามาลาเป็นการน้อมถวายนะครับทิพยบุปผามาลาบูชาพระรัตนตรัยโดยมีกัลยาณมิตรรัฐกัลยาณมิตรพยาวเนตรไทย พิธีถวายสุคันธมาลาบูชาพระบรมสารีริกธาตุโดยมีกัลยาณมิตรเคนเงาศรีวัฒน์และกัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวานวงศ์นำกล่าว พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรบุญพิไลบอมการ์เนอร์และกัลยาณมิตรทองใสพารา จากนั้นคณะสงฆ์นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN หลังจากนั้นก็เป็นพิธีทอดผ้าป่านะครับสหวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรกรองทองเนตยกุลกัลยาณมิตรพิมพ์แขสายสมรนำกล่าวคำถวาย หลังจากนั้นได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับแล้วก็ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันได้เห็นภาพความสมัครสมานสามัคคีร่วมกันเช่นนี้อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญที่ซีแอตเทิลครับ จากสหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่ภาคพื้นเอเชียกันบ้างกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่นครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่ากองทุนขยายวิชาธรรมกายครั้งที่ 193 ครับ ที่นางาโน่นะครับกิจกรรมงานบุญเริ่มตั้งแต่ในภาคเช้าเวลา 10 นาฬิกาสาธุชนพร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวันซีดาสคตะกัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะและกัลยาณมิตรเกสรอากิบะเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีถวายรัตนบุปผาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระครับและถวายภาชนะบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรมัลลิกาธีรประชาและกัลยาณมิตรวรัญญากลัมยูเป็นผู้อัญเชิญถวายครับ หลังจากนั้นร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์พร้อมกันนี้ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโยผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ครับ ภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นบุญพิเศษเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม โดยมีกัลยาณมิตรพิมพันโจโนะกัลยาณมิตรวิชุดามัสึโมโตะเป็นประธานเอกจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่ากองทุนขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่นครั้งที่ 193 โดยมีกัลยาณมิตรวิชุดามัสึโมโตะกัลยาณมิตรปริศนาเทราสวากัลยาณมิตรฮิโรชิทาคามิสวะและเด็กชายโซมะทัศโนะครับเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายบริวารผ้าป่านะครับจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆแด่คณะสงฆ์ อีกทั้งยังได้ร่วมกันรับผ้าไตรกฐินประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อนำไปอธิษฐานจิตที่บ้านก่อนที่จะได้มาร่วมประกอบพิธีทอดกฐินณวัดพระธรรมกายนางาโน จากนั้นท่านประธานสงฆ์นะครับก็ได้เมตตาเล่าปกิณกธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีอนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้มีบุญที่นางาโนประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไปต่อกันที่ทางออสเตรเลียกันบ้างนะครับที่วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลียได้จัดปฏิบัติธรรมคืนพระจันทร์เต็มดวงสำหรับชาวท้องถิ่นครับ สำหรับกิจกรรมในวัน Full Moon Day นะครับปฏิบัติธรรมคืนพระจันทร์เต็มดวงสำหรับชาวท้องถิ่นได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพระใหญ่ของทุกๆเดือน โดยครั้งนี้ชาวท้องถิ่นได้มาร่วมกิจกรรมท่ามกลางกองไฟที่อยู่รายล้อมนะครับสร้างความอบอุ่นให้เกิดขึ้นแก่ร่างกาย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำการปฏิบัติธรรมเบื้องต้นด้วยกายที่สบายและใจที่สบายให้แก่ชาวท้องถิ่นผู้มาใหม่ จากนั้นได้ร่วมกันนะครับหลับตารวมใจทำใจของทุกท่านให้เป็นสมาธิเข้าถึงความสุขภายในประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า30นาทีครับ โดยพระอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้มีการสนทนาธรรมร่วมกัน เพื่อเข้าสู่ช่วง Q&A ก็คือ Question and Answer นะครับ ถามตอบแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของการปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยชาวท้องถิ่นทุกท่านก็ได้รับความสุขสงบใจ ภายหลังจบโครงการก็ตั้งใจนะครับ จะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้แล้วก็ตั้งใจที่จะไปทำต่อที่บ้าน และถ้ามีโอกาสก็จะมาฝึกสมาธิร่วมกับเพื่อนๆที่วัดด้วย นี่คือกิจกรรมที่เกิดขึ้นทางเวสเทิร์นของออสเตรเลียครับ มาต่อกันที่ช่วง Top 10 กันบ้างนะครับ ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรสถิติ 10 อันดับแรกมาติดตามกันครับว่ามีที่ใดที่ได้ Top 10 กันบ้างครับ Top 10 นะครับ เริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ อันดับที่ 1 นำมาเลยคือนครหลวง 10 ครับ อันดับที่ 2 นครหลวง 1 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 17 ครับ อันดับที่ 5 นครหลวง 6 อันดับที่ 6 นครหลวง 9 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 นครหลวง 16 อันดับที่ 9 นครหลวง 11 และอันดับที่ 10 นครหลวง 7 ครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศไทยนะครับ อันดับที่ 1 นำมาเลยคือจังหวัดอุบลราชธานีครับ อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 3 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 4 จังหวัดสกลนครครับ อันดับที่ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 6 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 7 จังหวัดหนองคาย อันดับที่ 8 ร้อยเอ็ดครับ อันดับที่ 9 ชลบุรี และอันดับที่ 10 จังหวัดสระบุรีครับ ต่อเนื่องที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญชวนทุกท่านสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครับ เราจะนับถอยหลังเข้าสู่วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 10 ตุลาคมนะครับ ด้วยตัวเลข 5,759,139,139 จบ เนื่องในวาระครบรอบ 139 ปี แห่งการบังเกิดขึ้นด้วยรูปกายเนื้อของท่านนะครับ สดแล้วส่งยอดกันได้ที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW ครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปนะครับ เชิญชวนทุกท่านพิธีทอดผ้าป่ามุทิตาสการะพระมหาเถระและพระเถระประจำปีพุทธศักราช 2566 ของวัดพระธรรมกายครับ โดยครั้งที่ 1 ผ่านไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ครั้งที่ 2 ที่จะจัดขึ้นนะครับ คือวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 1 ตุลาคม และครั้งที่ 3 คือวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคมครับ พิธีกรรมจะเริ่มขึ้นในเวลา 12:15 น.ถึง 13 น.ณ ห้องสัมมนา SPD 6 สภาธรรมกายสากล สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมการร่วมบุญกันได้นะครับ ที่ทีมประสานงานฝ่ายกัลยาณมิตร เบอร์โทรศัพท์ 096 415 8234 ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนผู้มีบุญนะครับมาร่วมกันปิดแผ่นทองลูกนิมิตมหาสมบัติเพื่ออัญเชิญประดิษฐานในพิธีผูกสีมาสถาปนาอุโบสถบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยจำนวน 3 ดวง 3 วัด 3 ทวีปทีเดียวครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมหรือว่าวันออกพรรษา ทุกท่านสามารถไปกันได้นะครับที่มหารัตนวิหารคตหมายเลข 1 วัดพระธรรมกายนั่นเองหรือบริเวณด้านหน้าของพระประธานพระธรรมกายครับ และไม่พลาดทุกข่าวสารการบุญของทางวัดพระธรรมกายนะครับแล้วก็ยังทำบุญออนไลน์ได้ด้วยที่สะดวกง่ายรวดเร็วและปลอดภัยสามารถเพิ่มเพื่อนกันได้ผ่านทาง LINE OA ของวัดพระธรรมกายครับโดยการสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอหรือผ่านทาง LINE ID ก็คือ @ธรรมกายานะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ครับที่ Facebook Fanpage BOON News YouTube Channel นะครับพิมพ์คำว่าข่าวบุญ News ครับ Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า สัพปุริสภูมิ ยะติทังกตันตากตะเวทิตา การรู้คุณและการตอบแทนคุณเป็นคุณธรรมพื้นฐานของคนดี รณกร เอ็มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ลาไปก่อนครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ